เสียไม่ได้หรอเพื่ออันนี้ซื้อ เพื่ออันนี้ที่ใส่หน้ากากหมีน่ะ
มันอยู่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 
อ่า
เอ้ยไม่เห็น
เพื่อนที่ใส่หน้ากากหมี
ใช่ครับ
แบบไม่โหลด
สีขาวเหรอคะ
สีขาวคืออะไรเหรอคะ
หน้ากากหมีสีขาวเหรอ
ใช่ครับ ไปไหนแล้วเนาะ
โง่อยู่ไหนอ่ะ
พี่รู้จักเหรอคะ
รู้จักค่ะรู้จักรู้จัก
อ้าวเหรอ
ใช่ครับรู้จักรู้จัก
แล้วพี่สนิทไหมคะ
มีมีมีบีเอ็มคันหนึ่งนะคือข้างนอกเราบ้างด้วย
เออ ไม่ไม่ไม่สนิทค่ะไม่สนิทแต่ว่ารู้จักกันมานานอยู่ค่ะ
เลยเหรอเขาเป็นคนยังไงเหรอคะ
เออ
คนคนเดียวกันใช่ไหมน่ะ
คนเดียวกันไหมเนี่ย
ของพี่หญิงชื่ออะไรน่ะ
ชื่อจะนะโมค่ะนะโมนะโม
ฮะ ไม่ใช่ ของอันนี้ชื่อฟอร์ดอ่ะ
โอ้น่าถ้างั้นน่าจะหยินไม่รู้จักคนชื่อฟอร์ดอะสิ
อืมแต่แปลกจัง อันนี้เริ่มงงแล้วเนาะ คืออันนี้อ่ะเคยอันนี้เจอฟอร์ดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะเขาคือคนปกติแก๊งนี้เขามีคนใส่หน้ากากหมีคนเดียวไหมคะ
ไม่ไม่รู้อ่ะแต่ว่าหยินรู้จักคนนึงใส่หน้ากากหมีอ่ะแต่หยินไม่รู้ว่า เอส เอ็ม ดี มีหน้ากากหมีกี่คน
เดี๋ยวนะ ไม่คือประเด็นอ่ะหนูงงอ่ะคือ คือหนูอ่ะ เดี๋ยวนะ คนชื่อนะอืม
น่าน่าจะคนละคนนะเพราะว่าเพราะว่าที่ประเทศนี้พี่หยินยังไม่รู้จักใครที่ชื่อฟอร์ดเลยค่ะอันนี้ ใช่เหมือนว่า ใช่ไหม พี่หยินไม่มีกล่องซ่อมด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้มีหนอพี่หญิง แต่พี่หญิงคะ ฮะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้วอันนี้มาหาคนชื่อ คนที่ เป็นคุณพ่อพี่วิลลี่
อันนี้ไม่เดินมาหรอ
พี่หญิงคะพี่หญิงแป๊บนึง พี่หญิงรู้จักคุณพ่อพี่วิลลี่ไหม พี่หญิงไปไหนเนาะ
ก็เราไงกับศพมันต่อนะ
ปล่อยโสเลยปล่อยโสเลยขยะไอ้เหี้ยขยะขยะขยะแลนด์มาร์ค
ไปไปเซ็ตฟ้องไปเอ็มดี
มึงฟังกูมึงฟังกูนะสภาพแก๊งมึงยังโดนเขาไล่สูตรถีสูตรอยู่เลย
เอาเซ็ตไปเต็มตัว
ไอ้หน้าเหี้ย
ยังเปลี่ยนสีสูตรมาสีดำ
แต่ว่าเขาเซ็ตไปเต็ม
พี่ชายคะ
เออทำดีๆ
พี่พี่ชายคะ พี่ชายคะ
ไปได้
ขอถามหน่อยค่ะ ปกติแก๊งพี่มีคนใส่หน้ากากหมีคนเดียวไหมคะ
อะไรนะครับ
ปกติแก๊งพี่มีคนใส่หน้ากากหมีคนเดียวไหมคะ
ไม่รู้เลยครับเอาพี่กิตคุยกับเขาหน่อยนะ
เอ้า พี่คะ พี่ชาย พี่คะ
หนีแนบมาหนีแนบ
อ๋อเปล่าครับ
หนีแนบ
หนีแนบอ่ะ
ทำอะไรมาเล่นตลก
พี่ชาย
ได้ที่นะผมบอกก่อนนายอาจจะไปรื้อหมดรื้อ
คืออะไรเหรอ
เดี๋ยวก็มาเสี่ยมกันหลุยอีกเสี่ยมกันหลุยก็เป็นอย่างนี้ไงน้อง
พี่ชายคะ
แต่ว่าแต่ว่าว่าไอ้ตั้มมันมัน
เฮ้ยคนนี้คนนี้เออคนนี้ไม่ใช่หรอเฮ้ยหรือใช่หรอหรือมันแค่สัญลักษณ์ไม่เหมือนกันเฉยๆหนูงงแป๊บนึงนะ
ผมไม่ได้จำเพราะมันไม่ได้อยู่ใน
พี่คะ เออปกติแก๊งพี่นี่มีคนใส่หน้ากากหมีคนเดียวไหมคะ
ขออนุญาตคุยด้วยนิดนึงได้ไหมคะพี่เสียไม่ได้
น่าจะใช่นะครับครับ
มีใส่คนเดียวใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะ
อ๋อมีใส่คนเดียวเหรอ เดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้วคนฟอร์ดผมสีอะไรอ่ะฟอร์ดผมสีดำเหรอ เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่ขับ
หนูแค่รู้สึกแปลกๆอ่ะ คือหนูแค่รู้สึกว่า หนูว่ามันแปลกๆ หนูว่ามันแปลกๆอ่ะ ครั้งที่แล้วที่อันนี่มาหา คนที่ซื่อ รอพี่หยินมาก่อนดีกว่า ฮัลโหลค่ะ
ค่ะอันนี่
พี่หญิงคะ พี่นะโมใช่คุณพ่อพี่วิลลี่หรือเปล่าคะ
หยินไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แล้ว
หยินไม่รู้อ่ะ
คนที่ชื่อนะโมเขามีชื่ออื่นอีกไหมเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะแอนนี่
รถหายเฮีย
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี่
เอ้าโอเคค่ะ
เหรอคะ
อะไรเหรอคะ
ทำไมหรอ
หนูแค่หนูแค่มี
มามามา
ข้อสงสัยบางอย่างเนาะ
รถอะเบลเลอร์
ครั้งที่แล้วหนูมาหา หนูมาหาคนที่ชื่ออะไรนะชื่อแจ็คกี้คุณพ่อพี่วิลลี่เนาะก็มีคนบอกว่า มีคนบอกว่า
ฮัลโหลวิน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 
คุณ น่าจะเป็นคนที่ชื่อนะโมเนาะ หนูก็เลยสับสนแล้ว พอสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีแล้ว แล้ว แล้วพอมาวันนี้หนูคุยกับพี่หยินพี่หยินบอกว่า เออคนที่ใส่หน้าหมี ใช่ไหมที่พี่หยินรู้จักชื่อนะโมเนาะแล้วหนูก็ยิ่งสงสัยว่า คน คนที่ชื่อนะโมของพี่หญิงคือฟอร์ของอันนี่เนาะแต่ว่าฟอร์เนาะอยู่ในทุกทุกเหตุการณ์ของ ของ ของทุกครั้งที่อันนี่ไปหาคุณพ่อพี่วิลลี่เลยนะคะ แต่ว่า
เออใครใครเป็นคุณพ่อของวิลลี่นะคะ
เห็นเขาบอกว่าชื่ออะไรนะชื่อแจ็คกี้เลยค่ะ แต่ว่าพี่ตอนที่อันนี้มาหาที่ที่พี่ถามพี่พี่ที่เสียไม่ได้เขาบอกว่ามีอยู่คนเดียวคิดว่าน่าจะคนที่ชื่อน้ำโมเนาะ
แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะเชอรี่แป๊บนึงนะพี่ขอสามนาที ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้น้องเรียกในวอค่ะอันนี่
โอเคเดี๋ยวอันนี้เดินไปคุยกับพี่หญิงแล้วนะคะ
โอเคครับ
เนี่ยค่ะพี่หญิง
ครับ
ใช่ แต่ว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะ อันนี้คงคิดมากไปเองเนาะ
หยินไม่แน่ใจอ่ะบางทีใน เอส เอ็ม ดี อาจจะมีหน้ากากหมีหลายคนก็ได้นะ คือหมายถึงว่า อันนี้รู้จักกับคนชื่อฟอร์ด แล้วคนชื่อฟอร์ดใส่หน้ากากหมี
อันนี้อันนี้อันนี้อยู่ไหนอันนี้อันนี้อันนี้ได้อยู่แลนด์มาร์กไหม
มี วิลลี่มีคุณพ่อชื่อแจ็คกี้ใช่ไหม
อันนี้อยู่แลนด์มาร์คค่ะ
อันนี้เบิกเบิกรถไปไปสภากันเบิกรถไปสภากัน
โอเคค่ะได้ค่ะพี่หญิงคงไม่มีอะไรหรอกค่ะ อันนี้คงคิดมากไปเองหรอกค่ะ เดี๋ยวอันนี้ขอตัวไปสภาก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
แต่เมื่อกี้บอกว่า
ไปวิน
อืม
พี่ชายพี่ทั้งคู่เลยนะวินสองแก๊งน่ะ